สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม จิกน้ำเท่าที่ผมปลูกไว้บริเวณขอบสระ นะครับ จิกน้ำอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนนะครับที่ผมปลูกไว้ นี่ครับ ผมปลูกเพื่อป้องกันดินสไลด์นะครับ ที่เป็น ขอบถนนกับริมสระ นี่ครับจิกน้ำ ผมปลูกแล้วก็ใส่น้ำหยดไว้ แล้วใช้ฟางคลุมนี่ครับจิกน้ำ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ นี่ครับ จิกน้ำที่ผมปลูกไว้ ของต้นก็ ตอนแรกว่าผมว่าจะปลูกแฝกนะครับ แต่ก็ เห็นว่าแฝกมีชั้นล่างอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอาจิกน้ำมาแทน นี่ครับ จิกน้ำ ที่ผมปลูกไว้ กำลังโตนะครับ แค่6 เดือนเองนะครับ ผมปลูกในช่วงหลังใกล้ๆฝนจะหมดแล้วครับ นี่ฮะ ปลูกอะไรปลูกเพื่อป้องกันดินสไลด์นะครับ จิกน้ำ แต่ล่างก็เป็นแฝกครับที่ผมปลูกไว้เนี่ยแฝกขอบสระของแฝกมันมีแฝกอยู่แล้วนะ ผมก็เลยเปลี่ยนจากแฝกข้างบนนี้เป็นชั้นต้นไม้ชนิดหนึ่งก็เลยเอาจิกน้ำมาลง นะครับ เพื่อจะได้เป็นร่มเงาที่ดีๆ ที่สวยๆ นะครับแล้วหนึ่งอย่าง ก็ป้องกันดินสไลด์จากถนนนะครับ ดินจะสไลด์จากถนนลงมาข้างล่าง แต่ส่วนด้านล่างนั้นก็มีแฝกอย่างที่บอกแต่ ขอบสระผมมีแฝกอยู่แล้ว แต่ขอบถนนผมไม่มีต้นไม้ ผมก็เลยเอาจิกน้ำมาลง เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาชมก่อน นี่ฮะจิกน้ำ กำลังติดตัวดีนะครับ ก็น่าจะผ่านแรงนี้ไปได้ดี จิกน้ำแต่ผมไม่รู้จิกน้ำมันเป็นลักษณะ ของชอบน้ำหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ปลูกไว้ที่ขอบสระนะครับ น้ำผมก็ยัง อยู่ที่ประมาณใช้ได้อยู่ นะครับ อันนี้พามาดูจิกน้ำต้นตรงดีนะครับ แต่ผม นี่ครับ ปลูกก็ขุดธรรมดาแล้วปลูกธรรมดานี่แหละครับ แต่เอาฟางคลุมไว้ แต่ต้องใส่ระบบน้ำหยดนะครับ แต่ถ้าเวลารดน้ำแล้วอะครับ น้ำจะไหลลงมาข้างล่างแต่ถ้าใส่น้ำหยดน้ำจะซึมจะทำให้จิกน้ำโตได้ดี แต่ถ้าสมมติว่า ถ้า ผู้ชมคนไหนเวลาปลูกนะครับ ถ้าใส่น้ำหยด มันก็จะลงอยู่ที่โคนนะครับนี่มันก็จะลงอยู่ที่โคน ของจิกน้ำนี่ครับ แต่ถ้าเวลา เรารดน้ำก็จะไหลลงมาอยู่พื้นข้างล่างนะมันก็จะไม่ค่อยซึม แต่ถ้าใช้ระบบน้ำหยดนะครับ จะซึมได้ดีนะจะอยู่ได้นานนะครับ ก็นี่ครับผมพามาดูจิกน้ำ ทุกต้นเหมือนกันนะครับ โต นะครับนี่ฮะ ดูไปเรื่อยๆเนี่ย ด้านข้างผมก็เห็นที่ผมบอกนะครับ มีแฝกอยู่แล้วนะครับที่พามาดูจิกน้ำใกล้ๆนะครับ รอบสระนะครับผมปลูกไว้รอบสระแล้วกันครับ จิกน้ำประโยชน์ของอย่างที่ผมบอกว่าสายน้ำหยดจะอยู่ได้นานนะครับ หนึ่งอยู่ได้นานสอง แล้วก็สามารถลดได้ดี ถ้าใช้สายน้ำฉีดรดนะครับ ที่ลาดชันอย่างเงี้ยน้ำจะไหลออกหมดนะครับ ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ผมก็เลยเปลี่ยนมาใส่น้ำหยด แล้วก็ทำให้ต้นจิกน้ำในโตได้ดีนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนลองสนใจก็ลองไปทำดูได้นะครับ ไอ้ที่ลาดอย่างเงี้ยปลูกระหว่างขอบถนนเงี้ยเวลารดน้ำน้ำจะไหล แต่ถ้าเราใส่ระบบน้ำหยด ผมบอกเลยว่าดีมากครับ เพราะน้ำหยดก็ค่อยหยดติ้งติ้งติ้ง ใช้เวลานานแต่ ผลข้างเคียงได้ดีมากนะครับ นี่ฮะ ใส่ระบบ น้ำหยด ของนะที่ลาดเอียงนะครับนี่ฮะ ที่ลาดเอียง เมื่อที่ลาดเอียงเมื่อไหร่ก็สามารถใช้ระบบน้ำหยดได้ดีมากกว่าที่จะรดน้ำธรรมดา นะครับ ท่านผู้ชมสนใจก็ลองไปทำดูได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ เช้านี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ